ไปครับเดินทางได้ครับทีนี้เสี่ยตินออกก่อนแล้ว เมื่อกี้เจอพี่ก้องครับตำรวจก้องไปแล้วนุ่น แกมาซื้ออุปกรณ์เหมือนกันแกก็เลยให้ผม ช่วยดูให้ด้วยนะครับ นู่นครับตำรวจกล้องนู่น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  นะเสื้อสีฟ้าๆนะครับ ดาบกล้องดาบกล้อง คนที่ดูแลทีมงานโทรหนึ่งนี่แหละนะครับ เจอหน้าผมแก บอกโอ้ยไปอยู่ไหนวะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเท่าไหร่นะครับเสี่ยตินกับ เหลาน้อยไปแล้วนู่นนะ ไม่รอผมเลย ไปริ้วเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปพระพาชัยต่อ จะไป เก็บงานเจ้า มาร์คทีนะครับที่เอามาจากพี่ต้าที่ สุพรรณบุรี นู่นครับกลับรถแล้วนู่น เหลาน้อย <laughs> เอาครับผมก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ตอนนี้ก็ แยกย้ายก่อน นะครับผมก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพนะครับเดินทางกลับกรุงเทพ แล้วก็จะมีธุระไปต่อที่ชลบุรีครับ ไปแล้วเสี่ยตินไปแล้วแยกย้ายครับทีนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปแยกย้ายนะครับเป็นคลิปแยกย้าย ไม่ได้เจอกันนานนะครับ มีแต่โทรคุยกัน ด้วยความผูกพันอย่างนี้แหละครับความเป็นพี่น้องนะมันก็ ตัดกันไม่ขาดหรอกครับ มันได้เป็นพี่น้องแล้วนะครับ ก็มาเยี่ยมครูเอ แล้วก็พาเสี่ยตินมาซื้อกาซื้อสี แล้วก็ ผมก็เดินทางต่อนะครับผม แถวนี้ข้าวเขาก็งามนะเนี่ยพูดถึงอ่ะไม่มีหญ้าเลย คือข้าวเขายังขึ้นเสมออ่ะแต่แถวอุบลนี่แล้งครับอุบลแล้ง โอ้ย ผมต้องแวะซื้อ น้ำแข็งนะเนี่ยจอดซื้อน้ำแข็งก่อน ซื้อน้ำแข็ง ใส่กระติกก่อนสัก5 บาท10 บาทเพราะว่า มันต้องมีน้ำแข็งใส่ในกระติกเพราะว่ามีสาหร่ายอยู่ครับเดี๋ยวสาหร่ายเสีย เดี๋ยวโดนแม่บ้านดุเอาอีก <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ก็จะถึงคาราบาวแล้ว วันนั้นก็มาเจอเสี่ยท็อปอยู่ตรงนี้ครับนี่ ตรงหัวลากจอดอยู่เนี่ยครับ เสี่ยท็อปกับเจ้าแอมนะครับผม FC ลงมาขอสติกเกอร์ก็ไม่ได้นะครับ สติกเกอร์หมด ผมก็หมด เสี่ยท็อปก็หมด ผมไม่ได้สั่งสติกเกอร์นานแล้วนะครับ นานมากแล้ว ผมไม่ได้สั่งสติกเกอร์เสี่ยหมูมาเป็นปี 2 ปีแล้วนะ ผมยังไม่ได้สั่งตัดเลย ทุนไม่มีพี่น้อง ทุนน้อยเพราะว่าลงทุนตัดสติกเกอร์ทีก็เกือบ 2,000 นะครับ 1,000 กว่าบาท 2,000 ก็เลยทำให้ช่วงนี้งบประมาณขาดแคลน เพราะว่ารายได้จาก YouTube ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่องใหญ่นะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้มีเงินไปตัดสติกเกอร์กับเขานะครับ จะได้เอามาไว้ให้พี่ๆน้องๆ FC เวลาผ่านไปผ่านมาก็จะมีสติกเกอร์แจกให้นะครับ แต่สำหรับตอนนี้ก็คือมันไม่มีนะครับ มันหมด หมดนานแล้วด้วยนะ ของเสี่ยตินก็หมดนะครับ ของเสี่ยตินก็ไม่มี เสี่ยตินก็ยังไม่ได้สั่งตัดนะครับ คนที่จะมีสติกเกอร์ก็จะเป็นพี่วุฒินะครับ พี่วุฒิเสี่ยท็อปอย่างเงี้ย แต่เสี่ยท็อปเขาก็เวลาเขาไปธุระทีเขาก็เอาติดไปด้วย พอหมดแล้วก็หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจอดซื้อน้ำแข็งก่อน นี่มีร้านขายข้าวอยู่ตรงนี้ มีน้ำแข็งขาย เคยมาซื้อ อ้าว เวรกรรมแล้ว มีไหมเนี่ย ร้านไหนวะ ร้านนี้เปล่าวะ ขายของชำเนี่ย น่าจะมีนะ เอาเดี๋ยวลงไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ได้มาแล้วครับ น้ำแข็ง ในที่สุดก็ได้น้ำแข็งแล้ว ไปต่อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดินทางกลับกรุงเทพครับ